สวัสดีครับ ผม Boy Silence of Genocide สำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆแล้วกันเป็นการ เปิดกลุ่มนะครับ เครื่องดนตรีของผม ก็ มีไม่เยอะ แล้วก็มันไม่ได้แพงมากอะไรใช่ไหมมึง
อืม
จะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เนื่องจากว่างด้วย ก็ เริ่มจากตัวแรกเลย ผมจะเริ่ม
เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย
ใช่เป็นตัวนี้ก่อนเลยไอ้เหี้ย เริ่มจากตัวแรกผมจะไล่เป็น story ก่อนแล้วกันว่าได้ตัวไหนมาก่อน และหลังนะครับ ตัวแรก เบสคู่บุญ ตัวนี้ ใช้ อัดเพลง ตั้งแต่เริ่ม ทำ Silence of Genocide กันเลยก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็น Warwick Streamer LX 6 string นะครับ 6 สาย เบสคู่บุญที่จริงก็ได้จับมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วแหละ รวมๆก็ 8 ปีแล้ว ไวนะ
อืม
<laughs> นะครับ เป็นเบสคู่บุญของผมเลย รักมากก็เป็นไปได้ก็ ไม่ค่อยอยากจำหน่ายไปที่ไหนหรอกนะครับสเปค body จะเป็นไม้เชอร์รี่ ด้านหลังจะเป็น คอเป็นเมเปิลครับ คอเป็นเมเปิล เมเปิลกี่ชิ้น 5 ชิ้นมั้งเท่าที่จำได้ 1 2 3 4 5เมเปิล5 ชิ้นนะครับ สเกลคอผมว่า ถือว่าไม่ใหญ่มากสำหรับผมนะ รู้สึกว่าเล่นง่ายถ้าใช้นิ้วเล่นนะครับ แต่ถ้า slap อะไรก็ผมเป็นคนนิ้วยาวก็มันจะลำบากนิดหน่อย ถือว่าเป็นเบสคู่บุญของผมเลยใช้งานมายาวนานมากตัวนี้ นะครับ ปิกอัพจะเป็น soap bar 2 ตัว ชอบมากเลย นะครับ ชอบ sound ด้วยความที่ว่ามันเป็น Streamer มันเป็น sound ของ Streamer ผมถูกจริตกับ sound รุ่นนี้มาก แล้วก็ bridge ก็จะเป็น two piece bridge นะครับ ของ Warwick โดยเฉพาะ ลูก bridge ก็ของ Warwick นะครับ ตัวนี้เป็นเบส made in Korea นะครับ มาจากเกาหลี ซึ่งล็อตใหม่ๆนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ เพลงที่ใช้อัดก็จะมี Last Breath เพลงเดียว นะครับ ใช้อัด Last Breath เพลงเดียว เพราะว่า เพลง Angel and Demon พี่การ เป็นคนอัด ครับผม ผ่านไปตัวแรกนะครับ ลืมบอกเลยว่า fingerboard <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็น Rosewood หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ ตัวนี้หนักมากหนักที่สุดในคอกแล้ว เป็น Warwick ครับ Artist Series Steve Bailey นะครับ Six String นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรง ที่ว่า Warwick ปกติ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่ pickguard มา แต่ตัวนี้ ด้วยความเป็นสเปคที่ น้าตีฟเขาอยากได้นะครับ เขาก็ใส่ pickguard มาด้วย เป็น pickguard น่าจะเป็นโครเมียมหรือเปล่าไม่รู้ ก็พูดไปเถอะเผื่อถูกนะครับ สเปคไม้ตัวนี้ body เป็น Swamp Ash นะครับ body เป็น Swamp Ash แล้วก็ คอข้างหลังนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกเบสตัวนี้เลยก็คือสเปคคอนะครับ ก็ คอข้างหลังเป็น ovangkol นะครับ เป็นไม้ ovangkol ไม้สีดำสวยมาก แล้วดูเทียบถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ก็คือคอจะใหญ่ ใหญ่มากเลย นะครับ ส่วน fingerboard เป็น Tiger Stripe Ebony นะครับ ที่ผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นคอแหละตัวเนี้ย เพราะว่าสเปคผมได้ inspiration มาจากพี่บอม Retrospect ก็คือ เบส Streamer Custom Shop ของพี่เขาอ่ะก็จะมี Ebony Tiger Stripe Ebony กับ Ovangkol ด้วยนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวนี้เอาเรื่องมากประมาณ 5 เกือบ 6 กิโลเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเบสที่หนักมากเลย ค่าวงจรนะครับ pickup Soap bar Seymour Duncan 2 ตัว นะครับ Seymour Dunlop Seymour Dunlop ไปเล่นกระบะซะแล้วเรา ส่วน bridge ก็เป็น two piece bridge เหมือนเดิมนะครับ 6 สายนะครับ ด้วยความที่ผม ก็มีพี่บอมเป็น inspire นะครับ ผมก็ชอบเบส6 สาย นะครับ ก็เล่น 6 สายมาตลอด น้อยครั้งที่จะได้จับเบส5 สาย เดี๋ยวมีตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง อีกอย่างหนึ่งความพิเศษของ Warwick ที่ผมชอบนะครับ fret นะครับ fret ไม่ว่าจะเป็นตัว Streamer LX หรือว่าเป็น Steve Bailey Artist Series นะครับ fret จะเป็นทองเหลืองทุกตัว เป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ ทางจะเป็นสเปคทางโรงงานให้มาเลย ผมไม่แน่ใจว่า ด้วยความที่ Warwick อ่ะมันฐานผลิตหลักมันอยู่ที่เยอรมันเป็น เมืองที่สร้างระฆังอยู่แล้วเขาก็น่าจะนำมาใช้ ผลิตเบสด้วยทำให้มันอยู่ในตัวเบสตัวต่อไป นะครับ ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่าอะไรนะ Ibanez SR 305 หรือเปล่าไม่รู้น่าจะ 305 EB นะครับ เป็นเบส Ibanez ที่ได้มาโดยบังเอิญนะครับ <laughs> บังเอิญแหละบังเอิญไปเห็นในเว็บที่เขาขายพอดีแล้ว พี่ที่ซื้อขายกันก็เป็นมือเบสอยู่ค่ายของ พี่เอ๊ะจิรกรนะครับ ก็ เหมือนกีตาร์บาริโทนเลยพอผมถือตัวเล็กนิดเดียวเอง ก็เป็นเบส5สายตัวแรกของผมเลยนะครับเพราะว่าที่ผมเล่นจะเป็นเบส6สายหมดเลย ที่ผมชอบก็คือผมชอบที่ว่ามัน ทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งสี body ทั้งตัว body นะครับก็เป็นดำล้วนหมดเลย Matching Head ก็สีดำเนี่ยผมถือเบามากเลยนะ ผมถือมือเดียวล่อนได้เลยแต่ไม่รู้คนอื่นถือเป็นไง แต่ผมถือมือเดียว ถือได้สบายนะครับน้ำหนักถือว่าไม่หนักมากไม่หนักเลยอ่ะ ผมถือว่าไม่หนักเลยนะครับใส่ถ่านหนึ่งก้อน นี่ อยู่กลาง body เลย ส่วนสเปคนะครับ ตัว body จะเป็นมะฮอกกานี นะครับเป็นมะฮอกกานี เคลือบ finish satin สีดำ นะครับผมชอบมากเลยมันสวยดีนะเนี่ยแหละสาเหตุที่ผมซื้อมาเก็บ มันถือว่าเป็นเบสที่ราคาไม่แรง มากนะแต่ว่า มันโดนใจผมตรงที่ว่ามันเป็นสีดำ นะครับเลยซื้อมาเก็บคอข้างหลังนะครับเป็น เมเปิล rosewood คั่นกลางนะครับ2เส้น นะครับเป็น bolt-on ก็คือมีน็อตต่อ ระหว่างคอกับ body นะครับ ก็ fingerboard นี่ปกติแบรนด์อื่นนี่ส่วนใหญ่จะใช้ rosewood เป็นหลักนะครับแต่อันนี้เอา rosewood มาไว้กับเมเปิลข้างหลัง แล้วก็ fingerboard ตัวนี้เป็นไม้เขาเรียกว่าจาโตบา นะครับเป็นไม้จาโตบา นะผมว่าก็ ให้เสียงที่แข็งแรงขึ้นนะครับ อยากได้เฉยๆแหละ <laughs> เอามาเล่นแบบเอามาเล่น cover เอามาเล่นโปรเจกต์เล็กๆกับพี่การนะครับมือกีตาร์วง Silence of Genocide นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายของผมก็คือ Music Man Bongo Six String hum คู่นะครับ เป็นปิกอัพ hum คู่เขาเรียกว่าอะไร H double H หรือเปล่าไม่รู้ ก็คือปิกอัพเป็น humbucking 2ตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากที่วันหนึ่งผมได้จับเจ้าตัวนี้ขึ้นเวทีล่าสุดก็ไปเล่นเปิดให้วงดิสนัทก็ใช้ตัวนี้นะครับ ได้เวลาออกโรงของเขาแล้วอ่ะมาเรื่องสเปคกันบ้าง ตัว body ของเบสตัวนี้นะครับ จะเป็น basswood นะครับ ให้เสียงที่แข็งแรง มากๆนะแล้วก็คอนะครับจะเป็น เมเปิล คอเมเปิลข้างหลัง อันนี้จะเคลือบนะครับ เป็นการเคลือบ แต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีปัญหาสีลอกหรือว่าสีตกอะไรหรือเปล่า แต่ผมจะพยายามเล่นให้มัน soft ๆที่สุด ก็คือเล่นเสร็จแล้วก็เช็ดเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำยา จาก PA Bass Pro นะครับแถมมาให้ อันนี้ เบสตัวนี้ ตอนแรกคุยกับพี่การไว้แล้วแหละว่า อ่ะพี่ถ้าวันหนึ่งผมมีตังค์ผมอยากได้ Music Man Bongo 6 สายมากๆ เพื่อเอามาใช้กับวงแล้วก็ใช้อัดเพลง แล้วก็ใช้ทัวร์ต่างๆด้วย แล้วก็คือ ช่วงนั้นตัวที่ผมเล็งไว้จากร้านป้ายยาพาดิษนะครับ ออกไปซะก่อน คราวนี้ก็เลยต้องหาร้านอื่น บังเอิญ <laughs> story ตัวนี้มันแปลกๆนิดนึงก็คือ วันนั้นวันเกิดของพี่เอเบสโปรนะครับ ก็ ผมกำลังควานหา Music Man Bongo 6 สายมา สีดำเนี่ยแหละ ผมก็พยายามหา แต่ว่าพี่การเขาก็บอกว่าลองไปถามพี่เอดูไหมว่า พี่เขามีหรือเปล่า เห็นว่าเขาลงรูปตัวเองHappy Birthday ตัวเองนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ แขวนอยู่ด้านหลัง แต่ว่าแกยังไม่ลงขายนะ แกยังไม่ลงขายก็คือ ฟ้าแลบมากๆ <laughs> ผมก็พอผม มีงบได้ประมาณหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจเลือกโดย ไม่ต้องตัดสินใจอะไรมาก ด้วยความที่ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าเบสแบรนด์นี้มัน คุณภาพอยู่แล้วครับ ด้วยเสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ก็ถือว่าซื้อมาก็พอใจมาก ได้รับการอนุเคราะห์จากพี่เอเบสโปรนะครับ น่ารักมาก พ่อค้าร้านนี้ สวยมาก นะครับ fingerboard ว่าเป็น rosewood หรือว่า ebony แต่ผมว่าน่าจะเป็น rosewood นะครับ ซึ่งรูปลักษณ์ตัวนี้มันพอผมมาถือแล้วมันดูตัวเล็กมากเลย พอคนอื่นถือแล้วดูตัวใหญ่มากเลยนะ <laughs> ดูแบบเห็นหลายๆคนถือแล้วก็คือเบสดูตัวใหญ่มาก พอมาอยู่ที่ผมนี่เหลือตัวนิดเดียว ชอบ sound มาก แล้วก็ character เบสที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือทรงจะไม่เหมือนMusic Man Stingray รุ่นต่างๆนะครับ สำหรับผมที่ได้มาก็คือพอใจมาก ก็คือ น่าจะใช้ ยาวๆเลยแหละ bridge ก็เป็นของ Music Man นะครับ โอเค ก็ หมดแล้ว สำหรับกลุ่มเบสของผมนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการ สร้าง คอกนี้นะครับสำหรับ เซตนี้ ผมพอใจมากๆนะครับ ใช้ได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นเซต standard หรือว่า เซตดอก G เพื่อใช้กับวง Silence of Genocide นะครับ สำหรับวันนี้ก็ หมดแล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ